สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เคียนินา วัวยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดในโลก จากประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกเอาไว้อย่างน้อย สองพันสองร้อย ปี ระบุว่าเคียนินา วัวสายพันธุ์อิตาลี เป็นวัวที่มีสายพันธุ์เก่าแก่ที่สุดในโลก แต่สิ่งที่ทำให้มันมีชื่อเสียงกลับไม่ใช่ความเก่าแก่ แต่กลับเป็นขนาดของพวกมันที่ได้ชื่อว่าเป็นวัวที่ใหญ่ที่สุดในโลก หากย้อนกลับไปในปี สองพันสิบแปด คุณอาจจะได้เห็นภาพเจ้านิกเกอร์ วัวยักษ์จากออสเตรเลีย สายพันธุ์โฮลสไตน์ฟรีเชียนส์ ที่ยืนตระหง่านสูงกว่าวัวตัวไหนๆ จนทำให้ชาวเน็ตสงสัยว่า เจ้าวัวที่มีน้ำหนักถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัมตัวนี้ เป็นสัตว์ที่ถูกดัดแปลงทางชีวภาพหรือไม่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว พ่อพันธุ์แม่พันธุ์วัวยักษ์เคียนิน่า ได้ให้กำเนิดลูกหลานที่มีขนาดใหญ่กว่าเจ้านิกเกอร์ มาหลายชั่วอายุคนแล้ว เมื่อเจ้านิกเกอร์กลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ บรรดาผู้เพาะเลี้ยงเคียนิน่า ก็ได้ออกมาแถลงการว่าวัวของเราเป็นสายพันธุ์ยักษ์ ในขณะที่เจ้านิกเกอร์เป็นความผิดปกติ วัวยักษ์เคียนิน่าได้รับการเพาะพันธุ์ในภูมิภาควัลดิเคียนาของอิตาลี และถูกเลี้ยงดูในภูมิภาคทัสคานี ลาซิโอ และอุมเบีย ซึ่งเกิดขึ้นมานานอย่างน้อย สองพัน ปีแล้ว ในอดีตนั้นนะครับ เคียนิน่าถูกเลี้ยงเอาไว้เป็นพาหนะ ต่อมามันกลายเป็นวัวเนื้อที่ถูกเลี้ยงเอาไว้เป็นอาหาร นอกจากนั้นพวกมันยังถูกพรรณนาในบทกวีโบราณ และปรากฏในงานประติมากรรมของชาวโรมันอีกด้วย ต่อมาวัวยักษ์เคียนิน่าก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของขบวนแห่ตามประเพณีและศาสนา แต่ด้วยลักษณะเด่นที่สุดของวัวสายพันธุ์นี้คือกล้ามเนื้อที่แข็งแรง ซึ่งทำให้พละกำลังของพวกมันถูกนำไปใช้กับการทำการเกษตรในอิตาลี จนกระทั่งมีการนำเครื่องจักรมาใช้ และหากใครนะครับที่สงสัยเรื่องขนาดของวัวเคียนิน่า พวกมันเป็นวัวที่สูงที่สุดและหนักที่สุดในโลก โดยเฉลี่ยแล้วความสูงของวัวตัวเมียคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร และมีน้ำหนักตัว แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน กิโลกรัม ในส่วนของวัวตัวผู้มีความสูงเฉลี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร และมีน้ำหนักตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กิโลกรัม แต่นั่นเป็นเพียงตัวเลขโดยเฉลี่ยเท่านั้นนะครับ เนื่องจากมีวัวยักษ์เคียนิน่าสร้างสถิติโลกเอาไว้มากมาย ตัวอย่างเช่นเบลลิโน วัวตัวผู้ที่มีความสูงถึง สองร้อยสาม เซนติเมตร และมีน้ำหนักตัวมากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม จนมันได้รับการบันทึกโดย Guinness Book ในปี สองพันสิบ ว่าเป็นวัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และเมื่อเบลลิโนเสียชีวิตลงในปี สองพันสิบสี่ มัสซิโม โดนิน ผู้เป็นเจ้าของก็ได้กล่าวว่า เขามีวัวเคียนิน่าอีกหลายตัว ที่สามารถทำลายสถิติโลกของเบลลิโนได้ในบางสถิติ โดเนโตเป็นวัวอีกหนึ่งตัวที่ถือครองสถิติวัวที่มีน้ำหนักมากที่สุดในประวัติศาสตร์ บันทึกของมันต้องย้อนกลับไปถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บางข้อมูลอ้างว่าน้ำหนักตัวของมันคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กิโลกรัม และบางข้อมูลก็อ้างว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ในปัจจุบันนี้นะครับ เคียนิน่าถูกเลี้ยงเอาไว้เป็นวัวเนื้อเป็นหลัก และถือเป็นเนื้อวัวเกรดพรีเมียม ที่ถูกส่งออกไปยังรัสเซีย อเมริกา และอีกหลายประเทศในเอเชีย ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Oddity Central และเพชรมายา หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันในที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ